เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะคะ ซึ่งจะเทียบเท่ากับรถเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรกันเลย เดี๋ยวเราไปเจอ 2 คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อัง9 Perfect Car ค่ะ และวันนี้อังจะมาแนะนำรถเข้าใหม่ให้กับท่านลูกค้านะคะ เป็นรถ Civic Hatchback รหัส FK นะคะ และนี่เลยเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะคะ แรงม้าสูงถึง 173 แรงม้า แรงบิด 220 นิวตันเมตร ซึ่งจะเทียบเท่ากับรถเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรกันเลย เดี๋ยวเราไปเจอ 2 คันนี้เลยค่ะ เรามาดูสีดำกันก่อนเลยค่ะ คันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ล้อแม็ก 17 นิ้วนะคะ ไฟหน้า LED พร้อมกับไฟตัดหมอก LED กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งจะทำให้รถดูสวย ดูสปอร์ต ดูเท่มากๆเลยค่ะ อังมาอยู่ภายในแล้วนะคะ และนี่เลยค่ะ ระบบสตาร์ทจะเป็นแบบ Push Start เดี๋ยวอังลองสตาร์ทให้ดู โอ้ ดูสปอร์ตมากเลยค่ะ ดูจากหน้าปัดแล้วนะคะ และนี่เลยพวงมาลัยจะเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคะ และนี่ค่ะจะมีปุ่ม Paddle Shift ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าอยากที่จะ shift เกียร์นะ เวลาเร่งแซงอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็สะดวกสบายมากขึ้น และนี่เลยค่ะ เราจะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส และจะมีระบบแอร์แบบออโต้นั่นเองนะคะเกียร์จะเป็นเกียร์แบบ CVT 1.5 Turbo นะ ดูหรูดูสปอร์ตภายในเป็นสีดำนะคะ สะดวกสบายมากเลย และแน่นอนค่ะ รถ 5 ประตูแฮชแบ็ก การขนสัมภาระต่างๆนะคะสำหรับสายแคมป์สายท่องเที่ยว Civic FK ให้ทั้งความสปอร์ต และให้ทั้งความสะดวกสบายนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเจออีกคันกันเลยค่ะ และอีกคันก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ เป็น Civic FK Hatchback นะคะ 1.5 Turbo คันนี้เป็นปี 2018 เรียกได้ว่าใหม่มากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะคะ สเปคทุกอย่างเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED พร้อมไฟตัดหมอก LED ล้อแม็กภายในนะคะ ต่างๆเหมือนกันเลย อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ คันสีดำนะคะ เป็น Civic FK ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ คันสีขาวนะคะ Civic FK 2018 ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนั่นเองค่ะ และทั้ง 2 คันนี้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ โอ้โห ถูกมาก ๆ เลย นอกจาก 2 คันนี้แล้วนะคะ เรายังมีรถให้ลูกค้าเลือกชมอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ 7 ที่นั่งหลากหลายแบรนด์นะคะ รถซีดานหรือจะเป็นกระบะ 4 ประตู cab open cab มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหน อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมชื่นชอบคันไหนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยที่เพจ Facebook 9 Perfect Car หรือโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 021572829 หรือ Walk in เข้ามาได้เลยนะคะ ที่นี่โชว์รูม 9 Perfect Car ตั้งอยู่ถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้อังขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วคลิปหน้าเรามาเจอรีวิวรถใหม่ๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ